สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันพุธที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมในรอบบ่ายนะครับ ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าท่านชีคยัสซิมเตรียมเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูด้วยมูลค่า หกพัน ล้านปอนด์ภายในกลางเดือนตุลาคมนี้นะครับ ซึ่งผู้สื่อข่าวอย่างนิคเคอร์ติสนะครับจากสำนักข่าวเดอะซันนะครับได้ออกมารายงานเนาะซึ่งข่าวในส่วนนี้นะครับทุกคนก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับเพราะอีตานิคเคอร์ติสเนี่ยเขาเคยได้ให้ข่าวออกมานะประมาณกลางเดือนที่แล้วนะว่าท่านชีคยัสซิมเนี่ยปิดการประมูลสโมสรแมนยูไปแล้วนะครับแต่สุดท้ายเป็นยังไงฮะสุดท้ายยังไม่ปิดเนาะก็ยังยืดเยื้อไปเรื่อยๆยังไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของคนใหม่นะครับอย่างไรก็ตามนะครับทางด้านผู้สื่อข่าวอย่างนิสเคอร์ติสนะจากเดอะซันเนี่ยเขาให้เหตุผลนะครับว่าตระกูลเกลเซอร์เนี่ยพอใจในเม็ดเงินที่ท่านชีคยื่นข้อเสนอมาถึงแม้เขาอยากจะถือหุ้นสโมสรต่อไปก็ตามนะครับคืออย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้มีคนมายื่นซื้อสโมสรแมนยูอยู่สองคนใช่ไหมครับก็คือเซอร์จิมแล้วก็ท่านชีคโดยข้อเสนอของเซอร์จิมเนี่ยจะให้เกลเซอร์ถือหุ้นต่อไปนะครับอ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีระยะเวลาในการถือหุ้นเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า ปีแต่ในส่วนของด้านท่านชีนะครับก็คือว่าเขาจะมาเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าซื้อแล้วเนี่ยเกลเซอร์ก็ไม่มีอำนาจและก็ไม่มีบทบาทในสโมสรแมนยูและแม้กระทั่งไม่มีการถือหุ้นในสโมสรแมนยูอีกด้วยนะครับนี่แหละครับก็เป็นข้อเสนอของทั้งสองคนที่มายื่นซื้อสโมสรแมนยูนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับทุกคนก็ต้องฟังหูไว้หูเนาะเพราะมันก็มีข่าวบางสำนักนะครับที่ได้ออกมาให้ข่าวประมาณว่า เกลเซอร์เนี่ยอาจจะชอบข้อเสนอของเซอร์จิมก็ได้เพราะเกลเซอร์ได้ถือหุ้นต่อไป บางสำนักงานข่าวนะครับก็มีว่า เกลเซอร์เนี่ยชอบข้อเสนอของท่านชีคเพราะว่าท่านชีคนั้นให้เงินมากให้เงินตามที่เขาต้องการเขาก็เลยต้องอยากจะขายให้ประมาณนี้ครับอย่างไรก็ต้องรอนะครับรอความชัดเจนจากสโมสรแมนยูประกาศออกมาอย่างเป็นทางการเพราะในตอนนี้นะครับ สโมสรแมนยูเนี่ยก็นับว่าเจอมรสุมอย่างหนักนะ ไม่ว่าจะเป็นในกรณีของเมสันกรีนวูดที่เพิ่งผ่านพ้นไปเนี่ยก็มีหลายคนบ้างที่พอใจบางคนก็ไม่พอใจนะครับและอีกอย่างตอนนี้เนี่ยทางด้านเกลเซอร์ที่กำลังอยู่กับสโมสรแมนยูในปัจจุบันเนี่ย ก็ยังสร้างความไม่พอใจให้กับเหล่าเรดอาร์มี่ไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศเยอะแยะเลยนะครับ ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าสโมสรแมนยูจะลงเอยอย่างไรนะในเรื่องการเทคโอเวอร์แต่เป็นแท้แน่นอนนะครับว่าตอนนี้การเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูนั้นกำลังดำเนินการต่อไปอยู่นะครับกำลังดำเนินการต่อไปอยู่นะไม่ได้มีการยกเลิกแต่อย่างใดแต่แค่เกลเซอร์นั้นกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะเลือกข้อเสนอไหนที่มันดีที่สุดและคุ้มที่สุดกับเขานั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของอีวานโทนี่นะครับที่ตามรายงานของ The People Person ได้ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจจะคว้าตัวอีวานโทนี่กองหน้าเบรนท์ฟอร์ดที่กำลังจะพ้นโทษแบนนะครับก็คืออีวานโทนี่ตอนนี้นะครับก็มีสิทธิ์กลับมาฝึกซ้อมให้กับเบรนท์ฟอร์ดในเดือนหน้าภายใต้เงื่อนไขการระงับโทษแบนจากการพนันนะครับคือต้องย้อนกลับไปนะครับก่อนหน้านี้อีวานโทนี่แกเป็นนักเตะสัญชาติอังกฤษนะแล้วก็ทำผลงานไว้ดีเยี่ยมมากๆนะครับแต่เซาเกตก็ไม่เรียกติดทีมชาติสักทีนะครับสาเหตุที่ไม่เรียกติดทีมชาติก็น่าจะมาจากนิสัยที่แก้ไม่หายของอีวานโทนี่นะครับเพราะว่าอีวานโทนี่เนี่ยแกเป็นคนที่ชอบเล่นการพนันและก็โดนคดีในการแอบเล่นการพนันมาแล้วถึงสองครั้งนะครับนี่มันก็เป็นพฤติกรรมที่หลายคนเนี่ยมองว่ามันไม่ดีนะ เปรียบเทียบง่ายๆเลยนะครับก็คือว่านักมวยเวลามันจะตีมวยเนี่ยถ้าเกิดไปไปล้มบอลไปล้มมวยนะครับแบบไปแอบเล่นการพนันนะทุกคนก็น่าจะเสียใจใช่ไหมมันก็เป็นกรณีเดียวกันนะครับที่เขาไม่อยากให้อีวานโทนี่หรือไม่อยากให้นักฟุตบอลคนไหนๆไปเล่นการพนันเพราะกลัวว่านักฟุตบอลคนนั้นน่ะจะแอบมาล้มบอลนะครับมันเป็นอารมณ์นี้แหละมันก็เลยทำให้หลายคนต้องตระหนักในเรื่องนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับตามรายงานของฟุตบอลทรานเฟอร์ได้ออกมารายงานว่าค่าตัวของอีวานโทนี่อาจจะอยู่ที่ราวๆห้าสิบล้านปอนด์ก็ได้ถ้าหากว่าแมนยูสนใจนักเตะรายนี้จริงๆเนี่ยแมนยูก็จะซื้อนะครับหรืออาจจะพิจารณาในเดือนมกราคมหรืออาจจะมีทางเลือกนะครับก็คือว่าทางแมนยูนั้นอาจจะยืมตัวอีวานโทนี่จากเบรนท์ฟอร์ดก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าคุณอย่าลืมนะครับทางด้านแมนยูเนี่ยชอบนะครับชอบยืมนักเตะนะในยุคของ eriktenhak อ่ะเขาชอบยืมนักเตะเขาไม่ค่อยชอบซื้อเท่าไหร่ยืมมาก่อน <laughs> ใช้คุ้มแล้วค่อยซื้ออะไรประมาณนี้นะครับเหมือนในยุคของเวคฮอร์สใช่ไหมครับกับซาบิเซอร์ที่เขายืมมานะแต่สุดท้ายก็เราไม่ได้ไม่ได้ซื้อขาดนะครับอย่างไรก็ตามนะครับทางด้านอีวานโทนี่เนี่ยก็เคยได้ให้สัมภาษณ์ผ่านช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับโดยเขาบอกว่าใครๆเนี่ยก็อยากจะเล่นฟุตบอลในจุดสูงสุดของอาชีพการค้าแข้ง และก็ต้องการเล่นให้กับสโมสรใหญ่ๆแน่นอนไม่ใช่ว่าเบรนท์ฟอร์ดไม่ใช่สโมสรใหญ่ๆนะแต่ผมหมายถึงสโมสรใหญ่ๆที่สามารถไปลุ้นถ้วยรางวัลใหญ่ๆได้นะครับซึ่งก็อาจจะเป็นพวกบิ๊กบิ๊กสโมสรอย่างเช่นแมนยูลิเวอร์พูลแมนซิตี้อาร์เซนอลนะครับนิวคาสเซิลอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปนะครับอย่างไรก็ต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับเพราะว่าอีวานโทนี่ตอนนี้นะครับถ้าเกิดเขาพ้นโทษแบนนะครับแล้วเขาก็จะมาฝึกซ้อมกับเบรนท์ฟอร์ดก็ต้องใช้ระยะเวลาในการปรับตัวสักพักหนึ่งนะครับและอีกอย่างเนี่ยสโมสรแมนยูก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่อาจจะสามารถเซ็นสัญญากับอีวานโทนี่ได้นะครับเพราะนักเตะรายนี้ก็ชื่นชอบสโมสรแมนยูไนเต็ดแล้วก็มีคริสเตียโนโรนัลโดเป็นไอดอลอีกด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของโซฟียาอัมราบัตนะครับที่ตอนนี้ก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วครับไม่ใช่ว่าใกล้จะได้ตัวเขานะก็คือใกล้จะเสียตัวเข้าไปนะครับคือตามรายงานของฟาบริซิโอโรมาโน่นะได้ออกมารายงานผ่านกิฟมีสปอร์ตว่า ตอนนี้นะครับสโมสรฟิออเรนติน่าไม่พอใจที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยังไม่ยื่นข้อเสนอมาเป็นทางการสักทีและก็ได้กำหนดเส้นตายแล้วว่าถ้าแมนยูไม่ยื่นข้อเสนอมาภายใน สองถึงสาม วันนี้แมนยูก็อาจจะไม่ได้นักเตะรายนี้ไปร่วมทีมอย่างแน่นอนนะครับเพราะทางฟิออเรนติน่านั้นก็จะพยายามโน้มน้าวใจให้เขาต่อสัญญาอยู่กับสโมสรต่อไปนะครับและยังมีข่าวระบุเพิ่มเติมอีกว่าก่อนหน้านี้สโมสรลิเวอร์พูลได้มาทาบทามนักเตะรายนี้กับสโมสรฟิออเรนติน่าแต่สโมสรฟิออเรนติน่าและนักเตะนั้นก็ได้ปฏิเสธข้อเสนอของลิเวอร์พูลทำให้ลิเวอร์พูลนั้นไปเซ็นสัญญากับเอนโดแทนนะครับอย่างไรก็ตามนะครับก่อนหน้านี้ก็มีข่าวรายงานออกมานะครับว่าตอนนี้มีสโมสรแอตเลติโกมาดริดสนใจนักเตะรายนี้เช่นกันและคาดว่าสโมสรแอตเลติโกมาดริดจะเป็นสโมสรที่เป็นตัวเต็งในการเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้เพราะสโมสรแอตเลติโกมาดริดนั้นพร้อมที่จะจ่ายในราคานี้ซึ่งทางสโมสรฟิออเรนติน่านะก็ตั้งราคาค่าตัวของอัมราบัตอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านปอนด์แต่ถ้าเกิดว่าต่อรองได้เนี่ยก็อาจจะลดราคาเหลือประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านปอนด์ก็เป็นไปได้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับก่อนหน้านี้ก็ยังมีข่าวรายงานออกมานะครับว่าทางด้านโซฟิยาอัมราบัตนั้นได้ปฏิเสธทุกข้อเสนอและปฏิเสธทุกทีมรวมถึงปฏิเสธข้อเสนอจากสโมสรซาอุดิอาระเบียที่ยื่นข้อเสนอเม็ดเงินมหาศาลแต่ดาวเตะรายนี้ก็ไม่สนใจเพราะต้องการที่จะย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นอีกอย่างนะครับนักเตะรายนี้ก็เคยร่วมงานกับ eriktenhak สมัยอยู่ เอฟ ซี อูเทคและสองคนนี้ก็เข้าขากันมากๆอีกด้วยนะครับก็คงต้องรอดูกันต่อไปสักพักนะครับว่าทางแมนยูไนเต็ดนั้นจะสามารถเซ็นสัญญากับโซฟิยาอัมราบัตได้หรือไม่นะครับเพราะตอนนี้ก็มีข่าวออกมาว่าแมนยูจะสามารถเซ็นสัญญากับโซเฟียอัมราบัตได้ก็ต่อเมื่อแมนยูสามารถขายดอนนี่ฟานเดอร์เบกหรือสกอตแม็กโทมิเน่ออกจากทีมได้เท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของคาโอรุมิโตมะนะครับที่ผู้เชี่ยวชาญสองคนอย่างกาคูแล้วก็โทนี่คาสคาริโนนะได้ออกมาให้เหตุผลแล้วก็มีความเชื่อผ่านทอล์กสปอร์ตว่าคาโอรุมิโตมะปีกของไบรตันเนี่ยเหมาะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่าเจดอน sancho และก็แอนโทนีนะครับซึ่งเขาเชื่อว่าคาโอรุมิโตมะเนี่ยเปรียบเสมือนไรอันกิกในสมัยนั้นในสมัยป๋าเซอร์อเล็กฟากูสันนะนะเพราะว่าคาโอรุมิโตมะเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวาและอีกอย่างเขาก็มีความเร็วความคล่องตัวแล้วก็มีการจบสกอร์ที่สวยงามนะครับถ้าเกิดว่าแมนยูเซ็นสัญญากับคาโอรุมิโตมะได้เนี่ยคาโอรุมิโตมะเนี่ยก็จะสร้างผลงานให้กับแมนยูได้มากกว่านี้นะครับคาโอรุมิโตมะนะครับย้ายเข้าร่วมสโมสรไบรตันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และก็ลงไปแล้ว สามสิบสาม นัดยิงไปเจ็ดประตูทำห้าแอสซิสต์และตอนนี้นะครับไม่ใช่แค่แมนยูนะที่ให้ความสนใจนะทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมอาร์เซนอลก็สนใจคาโอรุมิโตมะเช่นกันคาดว่านะครับถ้าทีมไหนจะยื่นซื้อคาโอรุมิโตมะเนี่ยก็อาจจะต้องเสียเงินก้อนโต เพราะคาโอรุมิโตมะก็เพิ่งจะเซ็นสัญญากับไบรตันนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยอาจจะเซ็นสัญญาประมาณสามปีถึงสี่ปีนะไม่ก็ห้าปีครับถ้าเกิดว่าจะสนใจซื้อคาโอรุมิโตมะเนี่ยต้องเสียเงินมากๆเลยผมว่าไม่ต่ำกว่าร้อยล้านนะทุกคนฉีกสัญญานะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าคาโอรุมิโตมะจะอยู่ไบรตันต่อหรือไม่เพราะตอนนี้เจ้าตัวก็มีหลายสโมสรที่ให้ความสนใจมากๆและอีกอย่างนะครับสโมสรแมนยูเนี่ยก็ไม่ได้สนใจแค่คาโอรุมิโตมะนะสโมสรแมนยูก็ยังสนใจกองหน้าดาวรุ่งของไบรตันอีกด้วยที่ชื่อว่าอีวานเฟอร์กูสันนะครับเพราะว่ากองหน้าดาวรุ่งคนนี้นะมีอายุแค่สิบแปดปีและก็เป็นคนที่จบสกอร์ได้สวยมากๆนะครับนับว่าเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องเหมือนกันอายุน้อยด้วยนะครับโดยทั้งสองคนนี้นะครับก็เพิ่งเซ็นสัญญากับไบรตันไปนะอย่างที่ผมกล่าวเบื้องต้นนะครับประมาณสามปีสี่ปีห้าปีก็ว่ากันไปนะครับถ้าแมนยูจะเซ็นสัญญาจริงๆเนี่ยแมนยูก็ต้องควักเงินก้อนโตเพื่อฉีกสัญญาของนักเตะทั้งสองคนนี้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเมสันเมาส์นะครับที่มีอาการบาดเจ็บแล้วก็อาจจะไม่ได้ลงช่วยแมนยูในนัดที่แมนยูจะพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับซึ่งอาการบาดเจ็บของเมสันเมาส์นะครับก็อาจจะส่งผลกระทบของแมนยูทั้งด้านดีและด้านไม่ดีนะครับซึ่งโดยหลักๆนะครับมันก็อาจจะส่งผลกระทบถึงการขายผู้เล่นของแมนยูนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะแมนยูต้องการขายดอนนี่ฟานเดเบกแล้วก็สกอตแม็กโทมิเนออกทีมนะครับถ้าเกิดว่าเมสันเมาส์มีอาการบาดเจ็บแบบนี้แน่นอนนะครับเทนฮากก็ต้องล็อกนักเตะสองคนนี้ไว้ก่อนเพื่อยังไม่อยากขายให้สโมสรอื่นให้สองคนนี้เป็นตัวเลือกเสียก่อนนะครับและอีกอย่างนะครับถ้าเกิดว่าขายล่าช้าเนี่ยมันก็อาจจะเกิดปัญหาตามมาก็คือแมนยูนั้นไม่สามารถยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับสโมสรฟิออเรนติน่าพิจารณาได้สักทีนะครับคือตอนนี้ทุกคนก็ทราบกันดีนะครับว่าสโมสรฟิออเรนติน่ารวมถึงนักเตะอย่างโซเฟียอัมราบัตก็รอให้สโมสรแมนยูยื่นข้อเสนอมาเป็นทางการอยู่นะครับแต่ประเด็นก็คือทางสโมสรแมนยูไม่มีเงินต้องขายนักเตะออกก่อนค่อยยื่นไปได้นะครับนี่แหละครับก็เลยเป็นเหตุผลที่ทุกอย่างมันล่าช้าไปหมดแผนมันพังหมดแล้วนะครับอีกอย่างก่อนหน้านี้ครับแมนยูก็จะขายแม็กไวให้เวสต์แฮมใช่ไหมอาจจะขายดีลนั้นก็ล่มไปอีกโอ้โหเป็นปัญหาอุละอุตังไปหมดเลยครับตอนนี้อ่ะรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงแล้วกัน ต่อมานะครับก็เป็นข่าวการประท้วงนะครับประท้วงเกลเซอร์นะไม่ใช่ประท้วงแมนยูนะครับโดยกลุ่มหนึ่งเก้าห้าแปดนะครับก็จะรวมตัวกันออกมาประท้วงในวันยี่สิบหกสิงหาคมนะครับคาดว่าน่าจะเป็นวันที่แมนยูพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้แหละครับหลักการหรือเหตุผลที่เขาออกมาประท้วงก็เพราะว่าเขาต้องการความชัดเจนว่าทำไมตระกูลเกลเซอร์ไม่ขายสโมสรแมนยูให้มันจบๆไปสักทีเนื่องจากตอนนี้มีทั้งด้านท่านชีคและก็มีทั้งด้านเซอร์จิมที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาเขาไม่เขาไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงต้องยืดเยื้อไปเรื่อยๆนะครับซึ่งตอนนี้มันก็เข้ามาเดือนที่สิบแล้วหลังจากที่เกลเซอร์นั้นประกาศว่าอยากจะขายสโมสรนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเป็นที่ทราบกันดีว่ากลุ่มหนึ่งเเก้าห้าแปด เนี่ยเป็นกลุ่มที่อยู่ใต้ดินแมนยูแล้วก็เป็นกลุ่มที่เชียร์แมนยูมาตั้งนานและรู้จักวัฒนธรรมรู้จักประเพณีทั้งหมดของแมนยูนะครับอีกอย่างนะครับกลุ่มนี้เนี่ยก็อยู่มานานก่อนที่เกลเซอร์จะมาเป็นเจ้าของอีกด้วยคาดกันว่าจะมีเหตุผลทุกอย่างนะครับที่เอาไปพูดคุยกันและก็คาดว่าการประท้วงครั้งนี้จะเป็นการประท้วงที่ใหญ่ที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกด้วยนะครับ
สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนนึกถึงคำพูดของเอริกคันโตนาที่เคยกล่าวว่าคุณสามารถเปลี่ยนเมียเปลี่ยนพรรคการเมืองหรือเปลี่ยนศาสนาได้แต่คุณไม่มีวันเปลี่ยนใจที่จะเชียร์ทีมบอลทีมอื่นได้หรอกนะครับอย่างว่านะครับไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์สาวกปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ